สวัสดีพี่น้องมงปายมื้อนี้ก็มานอนกินข้าวป่าครับ บรรยากาศก็ ฝนตกครับฝนตกห้ามหัวครับ ทั้งลมทั้งฝนได้พี่น้องมื้อนี้ ด้านขวามือก็สิเป็นอัน สวนยางครับ ไปครับเดี๋ยวสิพาขึ้นไปทางเทิงบ่ได้บัดนี้ ไอ้เตอกำลัง ยืนท่าอยู่นะ โอ้หินเป็นตาลื่นแท้นี่ โอ้พี่น้องคักขนาดไหม กระท่อมครับกระท่อมกลางป่า เถียงอยู่เทิงภูผาพี่ สวัสดีครับปีเตอร์
สวัสดีครับ
วันนี้เรามานอนเสยมื้อนี้
FC Te Trip นะครับมื้อนี้นะครับเฮามานอนอยู่แถวบริเวณภูผายน
ภูผายนเนาะ
แต่ว่าอยู่ในเขตนาแก ซึ่งเป็น บ้านไร่ชายทุ่ง ที่มีเถียงนานะครับ อยู่ในภูเขาด้วยครับเป็นเถียงอยู่ในภูเขาด้วยครับ
คักขนาดเลยครับ
แล้วก็มี ห้องน้ำนะครับถูกสุขอนามัย
ห้องน้ำครับ
คักขนาดครับพี่น้อง
โอ้ยำหุงแรง
สุดยอดเลยบรรยากาศ
ไปครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่ง
น้อยครับ
เทิงเถียง
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเครื่องเก็บของก่อนด้วยครับ นี่ อยู่
ไปครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปสำรวจเทิงๆไปนี่
พูดนะว่า ยังไม่เคยย่างไปเลยนี่ คือไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาลงมาบ่ สายหมักเป็นมีนี่
โอ้ครับทางเทิง มีขี่ตะไคร่น้ำครับ นี่ครับ บ่องที่นอน เมื่อนี้ผมสิมานอนอยู่นี่แหละครับ ขี่ตะไคร่ครับ มองเห็ดกินข้าวนะ บรรยากาศคักขนาดไหม เครื่องครัวเครื่องอย่างก็ครบเลยครับ บรรยากาศอยู่ที่ ภูผายนครับ ไปครับเดี๋ยวจะพาไปเลาะ อยู่ด้านหลังของ กระท่อมครับ โอ้เป็นตาลื่นแท้นี่ โอ้มีเบ็ดเสียบนะครับ คักขนาด หม้องเก็บเฟืองครับมื้อนี้ หม้องเก็บฟาง โอ้ไร่นาพู้น โอ้เข้าท่าแท้นี่ ครับบรรยากาศก็คักอีหลีครับนี่
อย่าฟ้าว
โอ้น้ำยางกำลังเต็มครับนี่
อ๋อปลูกบ่นึกว่าเก็บ
หากะกรีดได้เถิดนี่เกือบเต็มแล้วนี่
ไป
ไปแล้วครับบัดนี้ยกสิงยกยอพู้น
บรรยากาศข้างหลัง เป็นท้องไร่ท้องนาครับพี่น้อง ภาพอาจจะเบลอชัดนะครับเพราะว่าแข่งฝนครับตอนนี้ กำลังแข่งฝนอยู่ เถียงนาอยู่ในภูเขา สุดยอดเลย
โอ้คักขนาดไหม
ใน ตีนภูเขา งามขนาด
โอ้ลมครับพี่น้องพู้น บรรยากาศพายุเข้าครับ ฝนตกริน ครับคลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้เนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ สัก ผักกะแยงยาครับนี่กำลังปลูก
เห็นแล้วเครือยานางก็เห็นแล้ว ทางมาก
โอ้ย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  ไม่ยังระบาดนี่ไม่ยังระบาดนี่
เอาไว้แต่มันตึกสรุปครับ
โอ้ย
เห็นน้ำได้หลายว่าจะว่า ก็เตอเล่นน้ำตกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบานายครับเบานาย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สาระทีโอนะครับ
เมื่อยเขินผู้มากระโดดกระเดียดสะดุ้งสองอันครับ
แจกสะดุ้งทั้งสอง
เอามาฝากเราไปใจอันนึงนะครับ ของบอเตอร์ บ่ต้องมีครับหากินอย่างเดียว